สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมา หาหน่อไม้กันนะครับ ครับตอนนี้ตามไปดูกันเลยครับ ครับตอนนี้เราต้องค่อยๆย่องไปนะครับ เดี๋ยวเจ้าของเขาเห็น ครับไม่ได้ขโมยเขานะครับมาพร้อมกับเจ้าของนะครับ ครับเราตามมาดูซิว่า จะมีหน่อไม้ให้เรา ได้เอาไป กินบ้างเปล่านะครับ ครับ ตอนนี้เรา เจอหน่อไม้แล้วนะครับ
อันนี้นอกที่จะ
หนึ่งหน่อครับ
อันนี้ที่จะขึ้นมาน้อยไปแล้วเดี๋ยวปกติก็ หัวโต มันแกร่งนะ ไม่เห็นหรอก
นี่ครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ เอาละครับ
แรง
ได้หนึ่งหน่อแล้วครับ
มีได้ใหญ่
ครับฝนไม่ค่อยตกนะครับคือ ถ้าฝนตกแล้วก็หน่อก็จะเยอะนะครับ
โอนบาง
ครับตอนนี้เราก็ตามดูเรื่อยๆนะครับว่า จะมีหน่อให้เรา
มีป่ะ
แทงเอาไปกินต้มกิน ได้ไหมครับ
มีไหม เอามันก็แทงสิเนาะ มันอยู่ข้างในนี่ อ้าว ทำไมยังไม่เพียก
ครับ
ไม่เพียกอ่ะ
น้ำเยอะนะครับ ครับ เราก็ค่อยๆคุยดูว่ามีหน่อมกอยู่หรือเปล่า นะครับหน่อไม้นี่คือเป็นหน่อไม้แบบ พันว่านนะครับต้มแล้วว่าน จิ้มน้ำพริก มะนาว รับกันครับอร่อยแน่นอนครับ
ก็มีเนี่ยเอาเสียมเข้าไปที่นี่เลยจะล้างให้ เดี๋ยวไอ้แดงเราก็ดิ
จักเหี่ยวแม่
เราก็เลาะเข้าไปห้าหน่อไม้กัน
นี่ครับฝนไม่ค่อยตกนะครับ หน่อไม้ก็ จะมีขึ้นน้อย แล้วก็ห้ากินหรือห้าทานยากนิดนึงนะครับ เป็นบางพื้นที่นะครับ
ง่าย
บางพื้นที่ ฝนตกก็
นี่แม่ต้อง
มีหน่อเยอะครับ
ได้เนี่ยเสียม เทียมเขานี่ให้คนปะ ไม่คนปะ
จ้าดีใจ
นี่
ครับตอนนี้
เนี่ย
หน่ออยู่ลึกมากครับ
ไอ้น้อยใหญ่ เบลอเลย
เนี่ย
นี่แม่ แม่ตรงน้าแม่เนี่ยเห็นปะ เนี่ยไปดูดิ
ไม่ได้เลยมันจะเอาได้เลย
ได้
เยี่ยมไม่ได้โอ้โหก็มาติดตรงนี้
นี่จ้ะ เขียว
เขียวได้ป่ะ เขียวเขี้ยวมาโน่ เนี่ยไม่ได้แล้ว
ครับตอนนี้จะ อยู่ในซอกนะครับจะ เอายากหน่อยนะครับ
ไม่ต้องเอาให้มันแตกจัดหรอก
นี่
เออเขียวนะ
เนี่ยเที่ยงมาเที่ยงเที่ยงเที่ยงให้หน่อย เที่ยงให้หน่อยเที่ยงไป
ครับก็ต้องลองดูนะครับว่าจะได้ไหมเพราะอยู่ในซอกลึกนะครับ
บอกว่าเอา นี่ เอาเขียวนั้นกระชากมา
นี่ครับมาดูสิว่าจะได้ไหมครับ ครับตอนนี้ก็ได้เลยนะครับ แต่ก็จะยากหน่อยนะครับ
ไล่เลย
กว่าจะได้ เพราะว่าอยู่ในซอกลึกครับ
นี่ค่ะ
อ๋อนี่ครับ โอ้ หน่อเบลอเลยครับ โอ้
ทุกคนดูอีกที่จะมี
เอาไปต้มหมูมันต้นเราข้างบนนั่นสิ
ดู
ครับอันนี้เราจะ ไปต้มจิ้มน้ำพริก หรือว่าจะเอาไปต้ม
เฮ้ย
หมู
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ก็ได้นะครับ
อะไรลอกไปตรงไหนอ่ะ
แล้วแต่นะครับ
เราจะทางนี้ได้นี่นอนเลยนี่ได้
อร่อยแน่นอนครับ
นี่นอนเลย
ว้าว
นี่ครับ หน่อใหญ่
ใหญ่สุด ใหญ่ไปหมดไปทางนู้น มาหักต้อง ตรงมันเคยเลี้ยงอะไร
นี่ครับเราก็เดินมาดูรอบๆนะครับ
ไม้มกๆแล้วหมี
ว่าจะมีอีกหรือไม่นะครับ
ขึ้นยากขึ้นหนี
ไหล ไหลนอมาค่อยขึ้นพ้นมาค่อยตกด้วยนี่
เคยขึ้นทางเนี้ยโหเบลอเลยเนาะ
นี่ครับ น่าจะได้ประมาณ2 หน่อนะครับ
มีแค่นั้น
นี่ พอครับพอต้มแล้วนะครับ จิ้มน้ำพริกนะครับ นี่ครับ
แถมหน่อเล็กให้หน่อหนึ่ง
ครับยังหน่อที่3นี่ครับ หน่อใหญ่มากครับ ครับฝนไม่ค่อยตกนะครับคือ ถ้าฝนไม่ตกแล้วก็หน่อไม้ก็จะไม่ค่อยขึ้นนะครับ จะหายากหน่อยนะครับ
จำซ่านมันมีขึ้น แล้วของแม่มาล่ะ
นี่จ้าอีกหนึ่งหน่อค่ะ
ครับ หน่อที่3นะครับอีก1หน่อนะครับ
มาคุยไปหน่อยสินู่น
ครับ
เนี่ยทางเนี้ย
พอแล้ว
ครับได้3หน่อนะครับ คิดว่าพอกินแล้วนะครับ
เยอะที่ประกันติดอย่าง
เอาไว้ต้มนะครับ หรือว่าจะต้มกับหมูก็อร่อยนะครับ ท่านผู้ชมลอง ห้าหน่อไม้แล้วไปต้ม ทานดูนะครับ ครับถ้าถูกใจ ช่องเสียงเหน่อพาเพลินก็ช่วย กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้ด้วยนะครับ ครับหลังจากเราห้าหน่อไม้มาได้นะครับ เราก็มาทำการปอกหน่อไม้ก่อนนะครับ
ขั้นตอนแรก หั่นอันที่แข็งๆออกก่อนเอาแต่อ่อนๆค่ะ นี่นะคะเราจะปอกหน่อไม้ให้ดูนะคะ ปอกหน่อไม้ทำการต้มให้กินกันค่ะ นี่นะคะ ค่ะหน่อไม้ที่เราไปหามาค่ะ หน่อไม้ที่เราไปหามาได้ค่ะเราก็มาทำการปอก นี่ค่ะ นี่นะคะเอาแก่ๆเอาให้หมดเลยค่ะเอามาแต่อ่อนๆนี่ค่ะได้แล้วนะคะหนึ่งหน่อ หน่อที่สองค่ะ เอาแก่ๆออกนะคะนี่ค่ะ ค่ะแล้วก็จะมาปอกให้ดู นะคะ นี่ค่ะหนอนน้อยของเราค่ะ ดูที่หนอนน้อยข้างในจะเหลือเท่าไหร่นะคะ โอ้โห ไม่มีเลยค่ะ มีนิดเดียวค่ะ เราก็มาสับกันนะคะเพื่อจะทำการต้มค่ะ นะคะ ต้มหน่อไม้น้ำพริกสดค่ะ ผักต้มน้ำพริกปลาทู หน่อไม้แก้มอร่อยนะคะ
นี่ครับ หน่อไม้กำลังเดือดเลยนะครับเรื่องครับ ตอนนี้พอละเดือดเราก็ เอา ใบยะนางที่โขลกนะครับ โขลกละเอียดแล้วละลายน้ำนะครับ แล้วก็มาใส่ ครับ ใส่หน่อไม้ เพิ่มความอร่อยให้กับหน่อไม้นะครับ ทำให้รสชาติดีไม่คืนนะครับ ครับพอหน่อไม้เดือดได้ที่แล้วนะครับ ก็พร้อมจะตัก ใส่จานนะครับจิ้มน้ำพริกมะนาวให้อร่อยเลยนะครับ แต่ไม่ทันแล้วนะครับตอนนี้ขอจบคลิป เพียงเท่านี้ก็นะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ ช่องเสียงเหน่อพาเพลินนะครับสำหรับคลิปนี้ต้มหน่อไม้นะครับต้องขอจบเพียงเท่านี้ก็นะครับสวัสดีครับ